พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่สองกันยายน สัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวเทสโลนิกาฉบับที่หนึ่งบทที่สี่ ข้อเก้าถึงสิบเอ็ด พี่น้อง ส่วนเรื่องความรักฉันพี่น้องนั้น ไม่จำเป็นต้องเขียนบอกอะไรท่านอีก เพราะท่านได้รับคำสอนจากพระเจ้าให้รักกัน และท่านก็ปฏิบัติเช่นนี้ ต่อพี่น้องทุกคนไปทั่วแคว้นมาซิโดเนียอยู่แล้ว พี่น้องทั้งหลาย เราขอร้องท่านให้รักกันยิ่งยิ่งขึ้น เอาใจใส่ที่จะดำเนินชีวิตอย่างสงบ ต่างคนต่างทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงของตน ดังที่เราเคยกำชับท่าน บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมัทธิวบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ สิบสี่ถึงสามสิบ เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์เป็นเรื่องอุปมาดังนี้ว่า อาณาจักรสวรรค์ยังเปรียบได้กับบุรุษผู้หนึ่งกำลังจะเดินทางไกล เรียกผู้รับใช้มามอบทรัพย์สินให้ ให้คนที่หนึ่งห้าตะลัน ให้คนที่สองสองตะลัน ให้คนที่สามหนึ่งตะลัน ตามความสามารถของแต่ละคน แล้วจึงออกเดินทางไป คนที่รับห้าตะลันรีบนำเงินนั้นไปลงทุน ได้กำไรมาอีกห้าตะลัน คนที่รับสองตะลันก็ได้กำไรมาอีกสองตะลันเช่นเดียวกัน แต่คนที่รับหนึ่งตะลัน ไปขุดหลุมซ่อนเงินของนายไว้ หลังจากนั้นอีกนาน นายของผู้รับใช้พวกนี้ก็กลับมาและตรวจบัญชีของพวกเขา คนที่รับห้าตะลันเข้ามานำกำไรอีกห้าตะลันมาด้วย กล่าวว่า นายขอรับ ท่านให้ข้าพเจ้าห้าตะลัน นี่คือเงินอีกห้าตะลันที่ข้าพเจ้าทำกำไรได้ นายพูดว่า ดีมาก ผู้รับใช้ที่ดีและซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อย เราจะให้เจ้าจัดการในเรื่องใหญ่ๆ จงมาร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถิด คนที่รับสองตะลันเข้ามารายงานว่า นายขอรับ ท่านให้ข้าพเจ้าสองตะลัน นี่คือเงินอีกสองตะลันที่ข้าพเจ้าทำกำไรได้ นายพูดว่า ดีมากผู้รับใช้ที่ดีและซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อย เราจะให้เจ้าจัดการในเรื่องใหญ่ๆ จงมาร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถิด คนที่รับหนึ่งตะลันเข้ามารายงานว่า นายขอรับ ข้าพเจ้ารู้ว่าท่านเป็นคนเข้มงวด เก็บเกี่ยวในที่ที่ท่านไม่ได้หว่าน เก็บรวบรวมในที่ที่ท่านไม่ได้โปรย ข้าพเจ้ามีความกลัว จึงนำเงินของท่านไปฝังดินซ่อนไว้ นี่คือเงินของท่าน นายจึงตอบว่า ผู้รับใช้เลวและเกียจคร้าน เจ้ารู้ว่าข้าเก็บเกี่ยวในที่ที่ข้ามิได้หว่าน เก็บรวบรวมในที่ที่ข้ามิได้โปรย เจ้าก็ควรนำเงินของข้าไปฝากธนาคารไว้ เมื่อข้ากลับมาจะได้ถอนเงินของข้าพร้อมกับดอกเบี้ย จงนำเงินหนึ่งตะลันจากเขาไปให้แก่ผู้ที่มีสิบตะลัน เพราะผู้ที่มีมากจะได้รับมากขึ้น และเขาจะมีเหลือเฟือ แต่ผู้ที่มีน้อย สิ่งเล็กน้อยที่เขามีก็จะถูกริบไปด้วย ส่วนผู้รับใช้ที่ไร้ประโยชน์นี้ จงนำไปทิ้งในที่มืดข้างนอก ที่นั่นจะมีแต่การร่ำไห้คร่ำครวญและขบฟันด้วยความขุ่นเคือง
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ตัวบทของจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวเทสะโลนิกาฉบับที่หนึ่งที่เราฟังอ่านกันในวันนี้ พูดถึงความรักฉันพี่น้อง ซึ่งนักบุญเปาโลอธิบายว่าเป็นธรรมชาติของความศักดิ์สิทธิ์ของคริสตชน การมีความรักต่อกันฉันพี่น้องหมายถึงการเอาใจใส่ที่จะดำเนินชีวิตอย่างสงบ ไม่หาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันในหมู่คณะ สนใจในเรื่องของตน บ่อยครั้งความเป็นศัตรูกันเกิดจากการพูดซุบซิบนินทา โดยเฉพาะการนำเรื่องที่ไม่เป็นสาระของคนอื่นมาพูดคุยกัน ดังที่สำนวนไทยเราก็มีคำพูดว่าชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้านนั่นเอง คำว่าให้ต่างคนต่างทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนในข้อสิบเอ็ด มีความหมายว่าให้แต่ละคนสนใจทำงานของตนอย่างดี โดยเฉพาะสิ่งที่ได้รับมอบหมายให้ทำยิ่งกว่านั้นดูเหมือนเปาโลต้องการยกย่องงานมือว่าเป็นงานที่มีเกียรติ เปาโลเองก็ลงมือทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงของตน ท่านเป็นช่างทำกระโจม ซึ่งมีคนดูแคลนว่าเป็นงานทาส ไม่ยอมให้มือต้องแปดเปื้อน จึงพอใจอยู่อย่างเกียจคร้านไปวันๆ ความเกียจคร้านก่อให้เกิดความโน้มเอียงในทางชั่วในหมู่คณะ ซึ่งเป็นสภาพของทุกสังคมมนุษย์ เปาโลทราบดี ดังนั้นท่านจึงพูดชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ เหตุผลที่อยู่เบื้องหลังก็คือ ท่านต้องการให้บรรดาคริสตชนเป็นประจักษ์พยานชีวิตคริสตชนที่หมดจด ไม่มัวหมองแก่คนต่างศาสนา คริสตชนต้องเจริญชีวิตอย่างเป็นระเบียบและขยันขันแข็ง เป็นประจักษ์พยานด้วยความรักที่เป็นรูปธรรมแก่พี่น้องที่มีความเชื่อเดียวกัน ที่สำคัญคือไม่ทำตนเป็นภาระแก่ผู้ใดเลย ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน